คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องใช้ได้ สิบ คนจริงหรือ ลองคิดดู ถ้าคุณต้องซื้อคอมพิวเตอร์ สิบ เครื่อง คุณต้องเสียเงินมากแค่ไหน ต้องเสียเวลามากมายในการลงโปรแกรมและ Windows ทั้ง สิบ เครื่อง เมื่อเวลาผ่านไป ห้า ปี คุณต้องซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ทั้งหมด สิบ เครื่อง หรือค่าใช้จ่ายอื่น ๆ อีกมากมายที่ไม่คาดคิดแบบนี้ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป หากคุณได้ลองนี่ ด้วยระบบ smartnetcom เป็นการแชร์ทรัพยากรร่วมกันจากคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง กระจายการใช้งานให้สามารถใช้งานได้อีก สิบ คน smartnetcom ช่วยประหยัดการซื้อฮาร์ดแวร์ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้เมื่อเวลาผ่านไป ห้า ปี ก็เปลี่ยนคอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียวเท่านั้น เพราะ smartnetcom มีอายุการใช้งานมากกว่า สิบ ปี และลงโปรแกรมและ Windows ที่เครื่องหลักเพียงเครื่องเดียว แทนที่ต้องลงทั้งหมด สิบ เครื่อง สามารถใช้งานโปรแกรมแต่ละเครื่องได้หลากหลายและอิสระ เช่น อินเทอร์เน็ต Microsoft Office YouTube Photoshop Premiere Pro ง่ายสำหรับการจัดการของครูผู้สอนไอที เรามีโปรแกรมเสริมสำหรับการควบคุมการทำงานเครื่องนักเรียน สามารถควบคุมดูแลการใช้เครื่องนักเรียนจากหน้าจอครูทำให้ครูสามารถทำการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้งานก็ง่ายเพียง สาม ขั้นตอน หนึ่ง ลงซอฟต์แวร์ host ในคอมพิวเตอร์หลัก สอง สร้าง User และ ไอ ดี Password สาม ต่อจอมอนิเตอร์ เมาส์ คีย์บอร์ด สายแลนและอุปกรณ์ต่อพ่วง เท่านี้คุณสามารถใช้งานได้เลย แล้วถ้าเสียล่ะ smartnetcom ก็มีการรับประกัน สาม ปี On-Site Service เสียเปลี่ยนทันที ฟรี ค่าแรง ค่าอะไหล่ ค่าขนส่ง บริษัทมีความเชี่ยวชาญด้าน smartnetcom มากกว่า สิบ ปี และจัดจำหน่ายมาแล้วมากกว่า สามหมื่น เครื่อง เป็นที่ไว้วางใจกับโรงเรียน มหาวิทยาลัย สถาบัน องค์กร และบริษัทมหาชนชั้นนำต่างๆ ทั่วประเทศ เท่านั้นยังไม่พอที่เรามีให้มากกว่าซอฟต์แวร์บริหารจัดการมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ดูแลผ่านโปรแกรม Remote Support ตลอดการรับประกัน มูลค่า ห้าพัน บาท คู่มือการติดตั้ง มูลค่า ห้าพัน บาท Online Training มูลค่า ห้าพัน บาท และการจัดส่งพร้อมใช้งาน มูลค่า ห้าพัน บาท รวมมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาท ทั้งหมดนี้เราให้คุณฟรีไปเลยทำให้งานไอทีไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อยากรู้จักเราให้มากขึ้น คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็น ซี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช